สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวโคตรสำลีทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำยาจากทางแบรนด์ alchemistz เหมือนเดิมนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรีวิวน้ำยาเนี่ยผมก็ขอขอบคุณนะครับทางไทย vape ช็อปนะครับที่ส่งน้ำยาตัวนี้นะครับมาให้เรารีวิวนะครับแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จะมีโค้ดนะครับแจกนะครับไว้เป็นนะครับโค้ดลดราคาสินค้านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราสามารถสั่งน้ำยาตัวนี้เนี่ยจากทาง Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของไทย vape ช็อปได้นะครับโอเคนะเพื่อนๆเราก็มารับชมรีวิวน้ำยาตัวนี้กันเลยนะครับอย่างแรกนะครับตัวหน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับออกแบบสีนะครับคล้ายๆตัววานิลานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ขนาดขวดนะครับอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ข้างหน้าก็จะเขียนว่าวานิลาซอลนิโคตินนะครับน้ำยาตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับ pod นะครับไม่สามารถหยดสูบกับพวก ค่าโอห์มต่ำๆได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเขียน VANILA ICECREAM นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคำเตือนอะไรต่างๆนะครับข้างๆกล่องนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับจะมีรูปโลโก้พรีเมียมไอศครีมนะครับแล้วก็ข้างๆนี้นะครับเขาก็จะเขียนขนาดขวดนะครับ สามสิบมิลลิลิตร นะครับหนึ่ง bottle นะครับ ก็คือนะครับในนี้ก็จะมีบรรจุขวดอยู่แค่หนึ่งขวดนะครับขนาด สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็กิมมิคเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้ผมอ่านก็ดูฮานิดนึงแล้วก็จะเขียนแคลอรี่ศูนย์แคลอรี่นะคงจะไม่มีใครเอาไปกินนะครับมันมันกินไม่ได้นะครับ แล้วก็นิโคตินนะครับ ยี่สิบห้ามิลลิกรัมนะครับหรือว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี จี วี จี นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ สัดส่วนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นคำเตือนต่างๆนะครับให้ข้อควรระวังอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ผลิตโดยนะครับแบรนด์ alchemistz นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวกล่องนะครับข้างบนข้างล่างไม่ได้เขียนอะไรนะครับเราก็มาดูภายในกันบ้างนะครับ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าน้ำยาตัวนี้ผมลองแกะ test เรียบร้อยแล้วนะครับเล็กน้อยนะไม่ได้ test อะไรมากจนเกินไปนะครับ ให้เพื่อนสังเกตนะเขาจะมีพลาสติกตัวนี้ครับ ซีลตัวขวดไว้นะครับเพื่อแบบ รักษาตัวขวดนะครับไว้แบบว่าไม่ให้เป็นรอยหรือว่าอะไรต่างๆนะเวลาเพื่อนๆซื้อมาก็สังเกตดูนะครับถ้ามีการแกะตัวนี้ออกก็ลองทักถามร้านค้าดูนะว่าขวดนี้เป็นขวดใหม่อะไรหรือเปล่าหรือว่าได้แกะดูอะไร เล่นอะไรหรือเปล่าก็ลองดูนะถ้าใครสงสัยนะดูรีวิวตัวนี้แล้วนะครับ อ่าเราก็มาดูตัวขวดกันบ้างนะครับตัวขวดก็จะคล้ายๆตัวกล่องเลยนะครับก็จะเขียน ขนาดขวดนะครับวานิลาวานิลาไอศครีมนะครับแล้วก็นิโคตินตรงนี้คือนิโคตินนะครับ ข้างบนก็คือขนาดของขวดนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของน้ำยาแล้วก็ เหมือนข้างๆกล่องเลยนะครับเขาก็จะมีเขียนรายละเอียดต่างๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะมีโลโก้แบรนด์ alchemistz ติดอยู่นะครับแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆให้ดูนะครับตัวขวดต่อมานะครับก็จะออกแบบมาในรูปแบบขวดสีดำนะครับเราลองมาลอง บีบดูนะครับว่า ขวดเนี่ย นิ่มหรือเปล่านะครับ เท่าที่ผมสัมผัสดูเนี่ยตัวขวดนี่มีความนิ่มทุกด้านเลยนะครับ ไม่ได้แข็งจุดใดจุดหนึ่งนะ บางขวดที่ ผมเคยลองเนี่ย บางทีก็จะแข็งด้านหน้านะครับ อ่อนด้านหลังนะครับ ตัวเนี้ย นิ่มนะครับ นิ่มรอบๆขวดเลยนะครับ ผมสังเกตดูแล้วขวดสีดำเขาก็ มองไม่เห็นน้ำยาเลยนะครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ก็ก่อนเปิดฝานะครับให้เพื่อนสังเกตดูข้างบนนะครับเขาก็จะ มีนะครับลูกศรบอกนะครับว่า เปิดฝาหมุนไปทางไหนนะครับ ถือว่าใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะสำหรับบางคนที่ชอบหมุนผิดด้านนะครับ ก็สังเกต ดูข้างบนนี้ได้นะว่าหมุนไปทางไหนนะครับ ก่อนเปิดขวดตอนแรกนะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า มันจะมีเสียงแก๊กๆเหมือนเขาล็อกไว้นะครับ แต่อันนี้ผมแกะแล้วมันจะไม่มีเสียงนะครับ ก็สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาลองหยดน้ำยาดูกันเลยนะครับ ว่าน้ำยาเนี่ยมีความหนืดหรือเปล่านะครับ แล้วก็สีเขาเป็นยังไงนะครับ ตัวสีของน้ำยาเนี่ยค่อนข้างออกจะเหลืองๆนิดนึงนะ ไม่ได้เหลืองมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ดูความหนืดน้ำยา น้ำยาเนี่ยค่อนข้างหนืดนิดนึง แต่ผม รู้สึกว่ามันไม่หนืดมากนะครับ มันก็สามารถซึมซับสำลีได้พอรวดเร็วอยู่นะ ไม่ได้ช้ามากจนเกินไปนะครับ บางคนที่เจอน้ำยาหนืดๆมากเนี่ย ตัวคอยอาจจะดึงน้ำยาได้ไม่ทันเวลาเราสูบนะ ต้องคอยพักคอยพักแต่ตัวนี้เนี่ย สามารถดึงน้ำยาได้ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่หนืดหนืดมากนะ เท่าที่ผมสัมผัสดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นกันบ้างนะว่ากลิ่นของวานิลาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมลองดมกลิ่นแล้วเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยวานิลาในกลิ่นหอมมาก พอดมลึกๆเนี่ยรู้สึกว่ามันแอบแฝงด้วยความเย็นเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยไม่ได้มากเกินไปเหมือน อารมณ์เหมือนสดชื่นอะดมแล้วสดชื่นอะไรมาเนี้ย เดี๋ยวเรามาลอง test ตัวน้ำยากันนะครับ ผมก็จะใช้ .ao เป็นเป็นเครื่อง test นะครับแล้วก็มาลองเติมน้ำยากันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสูบกันเลยครับเพื่อนๆ สัมผัสแรกที่ผมดูดเนี่ยน้ำยาวานิลาตัวนี้เนี่ย ผมก็ขอบอกก่อนเลยครับผมไม่เคยเจอน้ำยานะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับ ไม่เคยเจอน้ำยาวานิลาตัวไหนนะครับที่เย็นนะครับ <laughs> ปกติเนี่ยวานิลาเนี่ยจะอยู่ในสายขนมนะความเย็นเนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะครับจะเป็นแบบ ความเย็นแบบแทบไม่มีเลยแต่ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสรุปเพื่อนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สดชื่นมากนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปนะครับคะแนนนะครับที่ผมให้นะครับความเย็นนะของน้ำยาตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะเย็นนะเพราะว่ามันเป็นความเย็นจาก ไอศครีมของเขานั่นเองนะครับ VANILA ICECREAM ชื่อก็บอกอยู่นะว่าไอศครีมนะครับความเย็นเนี่ยผมก็ให้คะแนนไปที่สี่เต็มห้าเลยค่อนข้างที่จะเย็น เย็นแบบให้ความสดชื่นนะครับแล้วต่อมานะครับความหวานของน้ำยาเนี่ยไม่ได้หวานมากจนเกินไปจนทำให้รู้สึกเลี่ยนนะผมก็จะให้คะแนนไปที่สามเต็มห้านะครับแล้วก็ ตัวกลิ่นวานิลาของเขาเนี่ยถือว่าชัดมากนะครับ เวลาสูบเนี่ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันจะแบบ ไม่ได้ลงคอมากจนเกินไปอ่ะกลิ่นมันจะติดปากอ่ะแบบหอมๆอยู่ในปากนะครับ ความชัดของกลิ่นเนี่ยผมก็จะให้ไปที่สี่เต็มห้าคะแนนนะครับถือว่าชัดเลยนะครับกลิ่นน้ำยาวานิลาของเขาเนี่ยแล้วก็ระดับควันของน้ำยา ก็อยู่ที่สามเต็มห้านะเพราะว่าควันเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรมากเกินเกินไปนะครับถือว่าออกมาได้พอดีนะบางแบรนด์ก็จะ ควันน้อยควันมากก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวนี้ควันอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้เยอะมากเกินไปนะครับ มาสรุปโดยรวมแล้วครับน้ำยาตัวนี้เนี่ยถือว่าสูบแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสดชื่นนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหอมนะครับสบายๆนะครับน้ำยาตัวนี้เนี่ยเวลาสูบเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกแทงคอหรือว่าอะไรดูดแบบลื่นๆนิ่มๆเลยเนี่ยเท่าที่ผมลองน้ำยา จากทางแบรนด์ alchemistz เนี่ยผมยังไม่ได้เจอน้ำยาที่เขาทำมาแทงคอเลยแบบดูดได้ลื่นๆนิ่มๆสบายเรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจน้ำยาตัวนี้หรืออยากจะมาลองนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ช่องทางนะครับ ไทย vape ช็อปนะก็ขอขอบคุณทาง vape ช็อปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่งน้ำยาตัวนี้มาให้เราได้รีวิวนะครับอย่าลืมนะโค้ดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากคนที่ชมคลิปนี้แล้วไปสั่งซื้อนะครับก็จะมีแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะอย่าลืมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางโคตรสลีด้วยครับขอบคุณครับ